สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์ฮาดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ เรื่องที่เรานั้นนะครับได้ทำการ พูดคุยกันอยู่นะครับนั่นก็คือ เรื่องราวนะครับของการแสดงออกของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับจุดยืนต่างๆของบุคคลเหล่านั้นนะครับเมื่อทราบถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวของอุตริกรรมนะครับบุคคลต่างๆเหล่านั้นนะครับแสดงออกซึ่งการรังเกียจนะครับแสดงออกซึ่งการปฏิเสธอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นการปฏิเสธที่รุนแรงเสียเหลือเกินสิ่งที่ผมนะครับได้หยิบยกมานำเสนอนะครับไม่ได้หมายความว่าเราเองนี่จะต้องมีความรุนแรงนะครับไม่ได้หมายความว่าเราเองนี่จะต้องชี้หน้าด่าสาปแช่งบุคคลอื่นไม่ใช่นะครับแต่สิ่งนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกล่าวกับพี่น้องนะครับนั่นก็คือให้เรานั้นได้ตระหนักนะครับถึงภัยถึงพยานอันตรายต่างๆของสิ่งที่เป็นอุตริกรรมเพราะมีหลากหลายอุตริกรรมครับพี่น้องจนท้ายที่สุดครับนำไปสู่การปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีหลากหลายอุตริกรรมนะครับที่เริ่มต้นนี่อาจจะเป็นเพียงแค่การอยากจะทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับผลของมันนี่จบลงด้วยกับการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นครับพี่น้องสิ่งดังกล่าวนี้นะครับการที่ผมเองนะครับได้หยิบยกนำเสนอเรื่องราวของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ที่มีจุดยืนต่อการกระทำสิ่งที่เป็นอุตริกรรมนะครับเพียงแค่อยากจะให้พี่น้องนั้นได้ตระหนักนะครับถึงภัยนะครับถึงอันตรายของอุตริกรรมได้ตระหนักถึงอันตรายของสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ห้ามเอาไว้นั่นเองนะครับ เรื่องราวต่อมานะครับมีชายคนหนึ่งครับพี่น้องได้มาหาท่านอิหม่ามมาลิกนะครับบินอานัสนะครับอิหม่ามมาลิกนะครับหรือเจ้าของมัซฮับมาลิกีที่เรานั้นได้รู้จักกันนะครับแล้วก็ทำการกล่าวกับอิหม่ามมาลิกนะครับซึ่งท่านเองนะครับในอดีตก็เป็นผู้รู้นะครับที่เป็นอิหม่ามใหญ่นะครับของนครมะดีนะห์นะครับ มีชายคนหนึ่งครับมาหาท่านอิหม่ามมาลิกนะครับแล้วก็กล่าวถามอิหม่ามมาลิกนะครับว่าฉันนั้นจะครองอิหรอมได้จากที่ไหนบ้างนะครับท่านอิหม่ามมาลิกเองนะครับก็ได้ตอบนะครับว่าจากมีกอตหรือ สถานที่ต่างๆในการครองอิหรอมฮัจญ์และอุมเราะห์ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กำหนดเอาไว้ แต่ชายคนดังกล่าวครับก็กล่าวถามท่านอิหม่ามมาลิกนะครับบอกว่าถ้าหากฉันจะครองอิหรอมจากสถานที่ที่มันไกลกว่ามีก่อนล่ะ จะเป็นอย่างไรมันจะได้ไหมนะฉันนี่ไม่อยากจะครองอิหรอมในสถานที่ที่ท่านนบีนั้นกำหนดไว้อยากจะครองอิหรอมในสถานที่ที่มันไกลออกไปนะครับท่านอิหม่ามมาลิกนะครับตอบว่าฉันนั้นไม่เห็นด้วยกับสิ่งดังกล่าวนะครับชายคนนั้นนะครับบอกว่าท่านรังเกียจสิ่งดังกล่าวกระนั้นหรือ ท่านอิหม่ามมาลิกเองนะครับบอกว่าฉันรังเกียจฟิตนะห์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านต่างหากนะครับ ชายคนดังกล่าวครับก็งงนะครับว่าเพียงแค่ฉันทำแค่นี้ มันจะเกิดฟิตนะห์อะไรนะครับจึงถามท่านอิหม่ามมาลิกไปนะครับว่าฟิตนะห์อะไรล่ะมันจะเกิดขึ้นกับฉันฉันนั้นเพียงจะต้องการเพิ่มพูนในเรื่องราวของสิ่งที่เป็นคุณงามความดี การครองอิหรอมจากสถานที่ไกลๆนั่นหมายความว่าได้มี ช่วงเวลานะครับในการกล่าวลับไบนะครับที่มันมากขึ้นนะครับ ชายคนดังกล่าวก็บอกว่าฉันนั้นไม่เห็นมันจะมีเรื่องอะไรที่มันจะเป็นเรื่องหายนะหรือเรื่องน่าเสียหายเลยฉันเห็นว่ามันก็คงจะมีแต่เรื่องที่เป็นความดี ท่านอิหม่ามมาลิกนะครับ ตอบกลับไปนะครับด้วยกับดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่านะครับฟันยะฮซาลิลลซีนะยุคอลิฟูนะอันอัมลิ ดังนั้นบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของ มุฮัมมัดนะอันตุซีบะฮุมฟิตนะตุน ก็จงระวังตัวเถิดว่าฟิตนะห์ต่างๆนั้นมันจะเกิดขึ้น แก่พวกเขานะครับเอายูซีบะฮุมอาซาบุนอาลีม ฟิตนะห์ต่างๆไม่เกิดขึ้นแต่การลงโทษนี่ เกิดขึ้นนะครับการลงโทษอันเจ็บปวดนี้ อาจจะเกิดขึ้นนะครับไม่ฟิตนะห์ก็การลงโทษนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่รุนแรงนะครับเป็นสิ่งที่ร้ายแรงทั้งคู่นะครับเป็นสิ่งที่รุนแรงแล้วก็เป็นสิ่งที่ร้ายแรงทั้งคู่นะครับ ดังนั้นครับพี่น้อง สิ่งดังกล่าวนี้นะครับคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องทำการย้ำเตือนกันนะครับในสังคมของเราในสังคมของเหล่าบรรดาผู้ศรัทธานะครับอย่างที่ผมเองนะครับได้นำเสนอกับพี่น้องไปนะครับว่า โทษนะครับของการกระทำอุตริกรรมนี่นะพี่น้องมันไม่ใช่โทษที่เบาๆเลยนะครับมันเป็นโทษนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอยู่ในนรกนะครับ ดังนั้นครับพี่น้องวันนี้นะครับสิ่งที่ผมเองได้นำเสนอกับพี่น้องได้บอกกล่าวกับพี่น้องนะครับ ถือเป็นการบอกกล่าวกันนะครับตักเตือนกันในเรื่องราวของหลักการนะครับไม่อยากให้เราเองนะได้มองว่า นี่กำลังแจกนรกให้กับคนอื่นหรือตั้งตัวเป็นศัตรูกับคนอื่นไม่ใช่นะครับวันนี้ครับเรานั้นพูดกันนะครับในเรื่องราวของสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงนะครับเรานั้นบอกกล่าวกันนะครับในเรื่องราวของซุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับผม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ ต่อมานะครับประเด็นต่อมาที่ท่านเชคซอและห์อัลฟาวซานนะครับ ได้พูดเอาไว้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ การตอบโต้นะครับบรรดา พวกที่ทำอุตริกรรมนะครับการตอบโต้บรรดาบิดอะห์ต่างๆนะครับด้วยกับตำรับตำรานะครับซึ่งท่านนั้นก็ได้ยกตำรับตำรามากมายนะครับที่เป็นตำราที่ถูกประพันธ์ขึ้นมาเพื่อตอบโต้ในเรื่องราวของอุตริกรรมนะครับก็คงจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรนะครับให้กับพี่น้องนั้นได้รับทราบนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ลึกนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะเหมาะแก่คนที่เรียนในเรื่องราวของศาสนาโดยตรงนะครับเหมาะกับเหล่าบรรดานักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์ในเรื่องราวของศาสนานะครับก็ อันนี้ก็คงจะขออนุญาตกับพี่น้องนะครับในการ ข้ามไปนะครับเพราะว่าจะเป็นชื่อนะครับตำรับตำราซะส่วนใหญ่นะครับรวมถึงเป็นชื่อของบรรดาผู้รู้นะครับในยุคอดีตซะส่วนใหญ่นะครับผม ประการต่อมานะครับท่านเชคซอและห์อัลฟาวซานนะครับก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับของสิ่งที่เป็นอุตริกรรมนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ มีตัวอย่างต่างๆอย่างมากมายนะครับแต่ในตำราเล่มนี้นะครับท่านนั้นได้ยกมา3อย่างนะครับสิ่งแรกนะครับที่เชคซอและห์อัลฟาวซานเองได้ยกนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการจัดงานเฉลิมฉลองนะครับหรือจัด วันเกิดให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่2ครับคือการขอความ จำเริญนะครับหรือขอความบารอกัตหรือทำการตะบัรรุกกับสถานที่ร่องรอยสำคัญต่างๆนะทั้งจากผู้ที่เสียชีวิต และจากผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับโดยไม่มีหลักฐานจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมถึง3นะครับนั่นก็คือ บิดอะห์นะครับที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองนะครับ ซึ่งพี่น้องครับในประเด็นแรกนะครับที่ผมเองนะครับอยากจะนำเสนอนะครับสิ่งที่ท่านเชคซอและห์อัลฟาวซานนะครับได้นำเสนอกับพี่น้องนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการจัดงานวันเฉลิมฉลองนะครับให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือที่เราเองนะครับรู้จักกันในนามของเมาลิดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องนะคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมาอย่างเนิ่นนานนะครับไม่ได้หมายความว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นในยุคสมัยของเรานะครับไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้นะเพิ่งจะมาพูดคุยกันในยุคสมัยของเราเท่านั้นนะครับเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในยุคสมัยตั้งแต่อดีตนะครับ ท่านเชคซอและห์ฟาวซานนะครับบอกว่าการกระทำดังกล่าวนี้นะครับมันคือการกระทำที่เลียนแบบพวกนาซอรอนะครับ ซึ่งงานที่ถูกเรียกว่าเมาลิด จัดขึ้นโดยมุสลิมหรือ กลุ่มคนนะครับที่อาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือมีความ มีสิ่งที่เรียกได้ว่าอาจจะ ไม่ได้มีความรู้ที่มันชัดเจนนะครับท่านเชคซอและห์ฟาวซานบอกเช่นนั้นนะครับบอกว่าถูกจัดขึ้นในเดือนรอบิอุลอาววัลของทุกๆปีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ท่านนั้นนะครับบอกว่าผู้คนส่วนใหญ่นี่อาจจะทำการจัดกันที่มัสยิด บ้างก็ณสถานที่พักหรือสถานที่ชุมนุมต่างๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับท่านเชคซอเลห์ฟาวซานบอกว่าเป็นการเลียนแบบนะครับการจัดของพวกนอซอรอนะครับซึ่งพวกเขานั้นทำการจัดวันเกิดนะครับให้กับ พระเยซูนะครับหรือที่เราอาจจะรู้จักกันว่าเป็นวันคริสต์มาสในทุกๆปีนั่นเองนะครับโดยบางส่วนของงานเมาลิดนะครับ อาจจะมีสิ่งนะครับที่เป็นชิริกหรือบาปที่ปะปนอยู่นะครับเช่นการกล่าวบทกลอนที่เป็นการสรรเสริญท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบทกลอนที่อาจจะเป็นบทกลอนที่เลยเถิดนะครับอาจจะ ยกย่องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบสุดโต่งนะครับจนกระทั่งถึงขั้นขอดุอานะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอกเหนือจากการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้เองนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงห้ามอุมมะห์ประชาชาติของท่านนะครับไม่ให้ทำการยกย่องเชิดชูท่านนะครับเกินกว่าสิทธินะครับอย่างแท้จริงที่ท่านนั้นควรจะได้รับนะครับซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าลาตุตรูนีพวกท่านนั้นอย่าได้ยกย่องฉันเนี่ยจนมันเลยเถิดกามาอัตรอตินนาซอรอบนะมัรยัมนะครับ เฉกเช่นที่เหล่าบรรดานอซอรอนะครับได้ทำการยกย่องบุตรของมัรยัมนะครับฟะอินนามาอานะอับดุแท้จริงฉันเนี่ยคือบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะกูลูดังนั้นพวกท่านนั้นจงทำการกล่าวว่าอับดุลลอฮิวะรอซูลุว่าฉันนั้นคือบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคือรอซูลของพระองค์พี่น้องครับคำว่าอิตเราะห์นะครับคือการยกย่องจนเลยเถิดนะครับซึ่งบางครั้งเองนะครับผู้ที่จัดเมาลิดนะครับหรือจัดวันเกิดให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอาจจะมีความเชื่อนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาอยู่ร่วมนะครับกับพวกเขาในงานนะครับอาจจะมีความเชื่อว่าวิญญาณของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาร่วมอยู่ในสถานที่ดังกล่าวนะครับในงานเองนะครับอาจจะมีการขับบทกลอนต่างๆนะครับมีการตีกลองนะครับมีการใช้เครื่องดนตรีต่างๆนะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้นะครับท่านเชคซอเลห์ฟาวซานบอกว่ามันคือการนอกจากว่ามันเป็นการเลียนแบบพวกนอซอรอแล้วเนี่ยมันยังเป็นการเลียนแบบกลุ่มหนึ่งของพวกซูฟีด้วยนะครับที่มีความเชื่อที่เหลวไหลนะครับคลั่งไคล้ในเรื่องราวของการร้องรำทำเพลงการเต้นรำต่างๆนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันจะนำมาซึ่งฟิตนะห์อันใหญ่หลวงนะครับ ท่านเชคซอเลห์ฟาวซานนะครับบอกว่าที่กล่าวมาว่ามันคืออุตริกรรมเนี่ยนะครับเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือแม้กระทั่งเหล่าซะละฟุสซอและห์บุคคลที่อยู่ในยุคที่ประเสริฐที่สุดสักคนที่กระทำมันนะครับ แต่ท่านนั้นบอกว่าแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคือการจัดเมาลิดจัดวันเกิดให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเกิดขึ้นในศตวรรษที่4ซึ่งผู้ให้กำเนิดคือชีอะห์ราชวงศ์ฟาติมียะห์ที่เคยปกครองอียิปต์นั่นเองนะครับ ท่านอิหมัมนะครับตะยุดดีนอัลฟากิฮานีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับกล่าวว่ามีคำถามมาบ่อยครั้งจากผู้ที่แสวงหาความถูกต้องในประเด็นการรวมตัวกันของผู้คน บางกลุ่มในเดือนรอบิอุลอาวัลซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเรียกกันว่าเมาลิดมันมีหลักฐานให้กระทำจากศาสนาหรือไม่นะครับ ท่านอิหมัมนะครับตะยุดดีนนะครับอัลฟากิฮานีนะครับก็ได้ตอบนะครับว่าวะบิลลาฮิตอฟีกฉันนั้นไม่รู้เลยนะว่าการจัดงานดังกล่าวเนี้ยมันมีหลักฐานจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไม่มีแบบอย่างถ่ายทอดมาจากบรรดาอิหมัมทั้ง4คนใดเลยที่มีเกียรตินะครับไม่มีการปฏิบัติ จากร่องรอยของเหล่าบรรพชนชาวสลัฟเลยนะครับซึ่งหมายความว่าเมื่อไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็คืออุตริกรรมในเรื่องราวของศาสนาเป็นการปฏิบัติตามอารมณ์และความรู้สึกเท่านั้นนั่นเองนะครับ ท่านชัยคุลอิสลามนะครับอิบนุตัยมียะห์นะครับวันนี้นะเรานั้นนะครับจะกล่าวนะครับด้วยกับถ้อยคำของบรรดาปวงปราชญ์นะครับนะพี่น้อง ท่านชัยคุลอิสลามนะครับอิบนุตัยมียะห์นะครับบอกว่าสิ่งดังกล่าวนี้คือสิ่งที่มนุษย์บางกลุ่มนี่อุตริขึ้น บ้างอาจจะมีการเลียนแบบพวกนอซอรอในการจัดวันเกิดให้กับท่านนบีอีซาหรือเป็นการจัดงานเพื่อแสดงออกซึ่งความรักและการเทิดทูนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยการยึดเอาวันเกิดของท่านเนี่ย เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองทั้งที่นะครับท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกว่าทั้งที่ในวันดังกล่าวนี้นะครับวันเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความขัดแย้งกันในหมู่ของปวงปราชญ์นี่อย่างมากมายเลยนะครับมีความขัดแย้งกันในหมู่ปวงปราชญ์อย่างมากมายนะครับ ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดวันไหนนะครับมีทัศนะต่างๆอย่างมากมายนะครับกับวันเกิดของท่านนะครับ ซึ่งนะครับท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกต่อนะครับว่าถ้าหากสิ่งดังกล่าวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนว่าบุคคลในยุคสลัฟเองย่อมมีสิทธิ์มากกว่าพวกเราในการแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านการกระทำเมาลิดให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะปฏิเสธไม่ได้ครับพี่น้องว่าบุคคลดังกล่าวนั้นคือบุคคลผู้ที่รักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างสุดหัวใจ บุคคลดังกล่าวนะครับเป็นบุคคลผู้ที่ได้มีชีวิตอยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะเป็นบุคคลผู้ที่มีชีวิตอยู่ร่วมทันกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์แน่นอนครับ เรานั้นนะครับไม่ปฏิเสธนะครับ ถึงความรักนะครับที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เองเนี่ยได้มอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้พี่น้องนั้นได้พิจารณาง่ายๆแบบนี้ครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยกระทำให้ตัวของท่านเองทั้งที่ท่านนั้นมีสิทธิ์ที่จะกระทำ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับไม่เคยกระทำให้กับตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหล่าบรรดาคุลาฟารอชีดีนท่านอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีไม่เคยมีใครกระทำนะครับให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหล่าบรรดาอะอิมมะห์ทั้งสี่นะครับมาท่านอิหม่ามมาลิกอิหม่ามอบูฮานีฟะห์อิหม่ามอะห์มัดอิหม่ามชาฟีเองนะครับไม่เคยมีใครนะครับที่จะ จัดงานวันเกิดให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นครับพี่น้อง นะครับดังนั้นครับพี่น้องหน้าที่ของเราครับละทิ้งนะครับในสิ่งที่บุคคลต่างๆเหล่านั้นไม่ได้กระทำนะครับละทิ้งนะครับในสิ่งที่บุคคลผู้ที่มีความรู้ที่สุดในยุคในอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขานั้นไม่ได้กระทำหรือนะครับเรานั้นกำลังที่จะบอกว่าเรานั้นรักนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่าบุคคลเหล่านั้นรักถึงขนาดที่ว่ายอมกระทำในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้สั่งใช้ พี่น้องครับย้ำกับพี่น้องนะครับว่าเรื่องราวของการปฏิบัติในเรื่องของอามันอิบาดะห์นะครับมี2เงื่อนไขนะครับอิคลาสนะครับคือความบริสุทธิ์ใจที่มีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมุตาบะอะห์นะครับคือการปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับสำหรับ เรื่องเหล่านี้นะผมเองนี่ก็ ขออนุญาตนะครับชี้แจงกับพี่น้องเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับผ่านสิ่งที่ท่านเชคซอและห์ฟาวซานนั้นได้ชี้แจงนะครับผ่านตำรับตำราเล่มดังกล่าวนี้นะครับสำหรับการบรรยายนะครับ ในตอนนี้นะครับคงจะต้องกล่าวจากลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม